นับถอยหลังการเลือกตั้งที่ใกล้เข้ามาทุกขณะเป็นช่วงเดียวกับที่ผู้สมัครสสลงพื้นที่หาเสียงจากประชาชนโดยมีพรรคการเมืองหลายกลุ่มกำลังเร่งเปิดนโยบายเพื่อสร้างความนิยมให้พรรคไปถึงวันเลือกตั้งก่อนที่การยุบสภามีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ที่มีอำนาจยุบสภาแต่เพียงผู้เดียวก็แสดงความพร้อมที่จะลงสนามเลือกตั้งในนามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติทำให้ความเคลื่อนไหวที่ถูกจับตาขณะนี้นอกจากกลยุทธ์หาเสียงของพรรคการเมืองแล้วก็ถูกโฟกัสไปที่ตัวเลขสสของแต่ละพรรคเพื่อนำไปสู่สูตรการตั้งรัฐบาลภายหลังการเลือกตั้งโดยเฉพาะพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลที่เดินหน้าประกาศนโยบายไปแล้วคือพรรคชาติไทยพัฒนานำโดยวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคได้ประกาศ 10 นโยบายไม่ขายฝันมั่นใจทำได้จริงโดยเนื้อหาหลักยังเน้นไปในด้านสิ่งแวดล้อมและการเกษตรตามภารกิจที่ได้รับในตำแหน่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงเกษตรที่ประภัสร์ โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยเป็นผู้ดูแลขณะเดียวกันยังมีนโยบายไม่ทิ้งเรื่องการดูแลคนพิการผู้สูงอายุด้วยการเพิ่มเบี้ยให้สูงสุดเดือนละ 3,000 บาทที่สำคัญพรรคชาติไทยพัฒนายังมีนโยบายด้านการเมืองต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นของประชาชนด้วยสูตรสำเร็จของบรรหารโมเดลให้สภาร่างรัฐธรรมนูญเป็นผู้ยกร่างกติกาใหม่ของประเทศโดยเป้าหมายของพรรคชาติไทยพัฒนาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนครปฐม ร้อยเอ็ดกับตัวเลขสสเข้าสภาไม่ต่ำกว่า 25 ที่นั่งจากนี้วราวุธจะเดินหน้ากลยุทธ์สีหมอกออนทัวร์ตระเวนหาเสียงขอคะแนนประชาชนให้ได้ในทุกพื้นที่เป้าหมายของพรรคมาที่พรรคชาติพัฒนากล้ามีจุดขายใหม่เป็นกรจาติกวณิชในตำแหน่งหัวหน้าพรรคและสุวัฒน์ลิปตะพัลลภกับบทบาทประธานที่ปรึกษาพรรคสำหรับพรรคชาติพัฒนากล้าได้เร่งปรับตัวจากกติกาเลือกตั้งบัตร2ใบโดยการรวมพรรคพร้อมดึงนักการเมืองคนรุ่นใหม่อย่างโก้วรนายวานิชกะอดีตหัวหน้าพรรครวมไทยยูไนเต็ดเข้าร่วมงานทางการเมืองพร้อมประกาศจุดยืนพรรคชาติพัฒนากล้าให้เป็นพรรคที่มีนโยบายเด่นด้านเศรษฐกิจภายใต้สโลแกนงานดีมีเงินของไม่แพงโดยมีรายละเอียดของนโยบายที่เตรียมคิกออฟ 12 ด้านอาทิจัดโครงสร้างภาษีใหม่ลดระบบสินเชื่อแบบเดิมนโยบายของไม่แพงโดยเน้นไปที่ราคาค่าไฟฟ้าและน้ำมันราคาถูกนโยบายการศึกษาเพื่อเพิ่มทักษะให้คนมีโอกาสทำงานมากขึ้นเด็กไทยต้องเรียนรู้หลายภาษา นโยบายการสร้างเกษตรใหม่ นอกจากนี้ยังมีนโยบายสร้างเถ้าแก่ใหม่ด้วยการจัดตั้งกองทุนสนับสนุนนโยบายทางด้านการท่องเที่ยวเพื่อสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้โดยอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีรองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้ามั่นใจว่าจุดเด่นด้านนโยบายของพรรคบวกกับบุคลากรที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในเรื่องเศรษฐกิจการเมืองและมีดีกรีเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีจะทำให้กระแสพรรคชาติพัฒนากล้าจะได้รับความสนใจจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสำหรับพื้นที่เป้าหมายของพรรคอยู่ที่ภูเก็ต สงขลา นครศรีธรรมราช และพัทลุงรวมถึงกรุงเทพมหานครที่ทีมกรจาติกวณิชดูแลโดยเฉพาะการทวงคืนความนิยมในจังหวัดนครราชสีมาโดยมีสุวัฒน์และเทวัญ ลิปตพัลลภเร่งเครื่องสร้างฐานความนิยมในกลุ่ม New Voter และนักธุรกิจในพื้นที่ควบคู่กับสิ่งที่คนโคราชเคยศรัทธาในอุดมการณ์ของพลเอกชาติชายชุณหวัณอดีตนายกรัฐมนตรีแม้ตัวเลขของสสพรรคชาติพัฒนากล้าในสภายังไม่มีใครระบุความแน่ชัดแต่จุดหมายปลายทางของพรรคยังอยู่ในสมการตั้งรัฐบาลแบบไม่เลือกขั้วการเมืองขณะที่พรรคน้องใหม่อย่างพรรคสร้างอนาคตไทยที่นำโดยสมคิดจาตุศรีพิทักษ์อุตมะสาวยานนท์และสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์โดยล่าสุดได้จบดีลงานการเมืองกับพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไปแล้วทำให้ขณะนี้ต้องจับตาการทำงานร่วมกันทางการเมืองในนามพรรคใหม่เพื่อนำไปสู่ยุทธศาสตร์ใหญ่ในการสู้ศึกเลือกตั้งในพื้นที่ภาคอีสานภาคใต้และภาคกลางส่วนพรรคพลังท้องถิ่นไทยที่เผชิญกับสถานการณ์กราฟภายหลังชัชวาลคงอุดมผู้มากบารมีของพรรคลาออกไปร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติทำให้พรรคต้องผลักดันโกวิทพวงงามขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ขณะที่แม่ทัพของพรรคพลังท้องถิ่นไทยที่เคยเป็นมือไม้การเมืองต่างย้ายสังกัดไปรวมไทยสร้างชาติเกือบหมดถึงแม้ก่อนหน้านี้โกวิทเคยส่งสัญญาณผ่านไปยังแกนนำรวมไทยสร้างชาติว่าอยากให้รับสสและสมาชิกพรรคไปอยู่ด้วยรวมถึงขออันดับปาร์ตี้ลิสต์ที่การันตีได้กลับเข้าสภาแต่ขณะนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณตอบรับมาจากแกนนำรวมไทยสร้างชาติทั้งหมดจึงเป็นความเคลื่อนไหวทิศทางการเมืองในระดับพรรคขนาดกลาง3กลุ่มที่ต้องเร่งสร้างกระแสนิยมและรักษาฐานที่มั่นตัวเองกับโอกาสจะได้เป็นพรรคตัวแปรเพื่อเข้าร่วมสมการตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งในวันข้างหน้า